ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงกรุงธนก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อย มีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อย มีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอหอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำ
โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ก็สวัสดีน้องๆหนูๆกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZooMo FF นะครับ วันนี้นะครับก็คือ อี พี สาม ก็คือการตั้ง ไอซ์วอล นั่นคือนั่นเองฮะวันนี้ครับคือสเต็ปไฮไลท์นะครับก็คือแบบตั้ง ice wall แบบไฮไลท์แบบยิงตั้งยิงตั้งอะไรเงี้ยก็เลยแบบแต่งตัวแบบไฮไลท์มากับน้องอีกคนหนึ่งนะ เห็นปะโอเค วันนี้นะครับมีการแจกเพชรห้าร้อยเพชรนะครับ ก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมดูให้จบนะครับ พี่จะแทรกไว้ในคลิปนั่นเอง เออห้าร้อยเพชรเลยนะ ใครอยากได้มั้งอะ ฉลอง สามหมื่น sub นะครับ ก็ตอนนี้ สามหมื่น นิดๆแหละ โอเค โอเค เดี๋ยวพี่จะสร้างห้องแล้วไปดูกันเลยว่ามันมีวิธีอะไรบ้าง โอเคไปครับ โอเคครับ คุณผู้ชมมาดูการตั้งค่าก่อนดีกว่านะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการตั้ง ไอซ์วอล patch ใหม่นะครับ คือมา มาดูตั้งอะนี่มองรอบๆประมาณนี้เลยนะครับ เราจะไปเร็วนิดนึงนะ เพราะให้ดูบ่อยละ นี่ ปุ่มก็ประมาณนี้ ปุ่มยิง ปุ่มยิงขวานะครับ ก็ใช้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดี๋ยว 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 วง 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 มาวงมา วงมา ว้ายวงมา แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ นี่ นี่นะ ปุ่มยิงขวาผม หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ ปุ่มก็อยู่ประมาณนี้ นี่ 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 โอเค ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราจะเริ่มสอนกันเลยดีกว่าครับ ไป
เอาละครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีเว็บสุ่มหมวก F มาแนะนำนะครับ ก็เป็นเว็บ TH Shop นะครับผมนะ ก็นี่นะครับทุกคนก็จะเห็นนะเขามีโปรโมชั่นนะก็คือใครนับเติมเกิน สองร้อย บาทนะครับ เพิ่มโอกาสสุ่มได้ของ rare ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงเดือนไหนนะครับ ใครที่กำลังดูอยู่นะครับ แล้วอยากได้บัตรสร้างห้อง ห้าสิบ ใบหรือว่าท่าปักธงหรือว่าหมวก F นะครับ ให้ทุกคนนะรีบมาเติมมาสุ่มกันเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มนะครับ เติมเกิน สองร้อย เพิ่มโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์คิดดูดิครับอืมก็ลิงก์เว็บนะครับผมจะแปะไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์นะครับใครอยากเล่นกดลิงก์มาได้เลยนะครับนี่ครับมีสุ่มบัตรสร้างห้องนะครับเห็นไหมรางวัลใหญ่สุดก็คือ ห้าสิบ ใบเลยนะครับเป็นไงแล้วรางวัลน้อยๆก็หลักสิบใบเหมือนกันนะเราก็มาที่สุ่มของ rare นะครับวันนี้นะผมก็จะมาสุ่มหมวก F ที่สุ่มของ rare นะครับเป็นไงก็จะมีท่าปักธงเป็นรางวัลใหญ่นะครับลิงก์เว็บนะครับผมก็จะแปะลิงก์เว็บไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับใครอยากจะเล่นนะครับก็กดลิงก์มาได้เลยนะครับที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์นะครับกดลิงก์กันเข้ามาได้เลยนะครับช่วงนี้เขาเน้นแจกนะครับทางเว็บนะครับมีโปรโมชั่นมากมายเติม สองร้อยฟรีห้าสิบเครดิตนะวิธีเติมก็กดมาที่เติมเงินนะครับแล้วก็มาที่แจ้งโอน wallet นะครับนี่นี่นะแล้วให้ทุกคนนะครับเข้าในแอป wallet นะครับแล้วก็โอนเข้ามาผ่านเบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับมากรอกนะครับจากนั้นก็กดยืนยันแค่นี้ก็เติมเสร็จเลยนะครับเห็นไหมเป็นไงสามร้อยบาทย้ำว่าเติมมาสามร้อยบาทเพื่อจะสุ่มหมวก F โอเคเรามาต่อกันเลย Let's go เป็นไง มันจะได้หรือเปล่าอะครับ ก็ โหเจ๊เกินไป โอกาสสุ่มได้ของแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือเว็บดีเกินนะครับ เป็นไง ยังไม่ได้รางวัลนะครับ โอเคครับ มา เราก็มาต่อเลย let's go ได้หรือเปล่าครับ ไม่ได้รางวัล เฮ้ย มาครับ สุ่มต่อจังหวะนี้ครับ กดไปเลยครับ ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับ คือเราต้องได้ คือต้องได้ได้เลยนะหมวก F เฮ้ยทุกคน ผมได้หมวก F คือ เฮ้ยเว็บนี้แบบเขาแจกจริงนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย คือตอนนี้ผม stun เลยนะครับ แบบว่ากูได้หมวก F ครับ คือถ้าได้ท่าปักธงนี่กูจะดีใจกว่านี้มากเลย แต่ว่าหมวก F ก็คือหายากแล้วนะครับ โอเคแบบอืมโอเค นี่ครับผมก็บอกว่าลองเช็คดูแล้วเขาก็ทำการตรวจสอบแล้วเขาก็มีระบบตรวจสอบแบบโอเคครับ นี่ผมก็ได้ ไอ ดี มาแล้วนะครับเป็นไง อืมก็เว็บนี้ก็ดีเลยเนาะอืม
โอเคมาครับ คุณผู้ชมมา มา มาเลย มาเลย เดี๋ยวพี่จะทบทวนสเต็ป อี พี หนึ่งให้ดูก่อนนะครับ ก็คือ วิ่งหันซ้ายขวาสับปืนกระโดด แล้วก็เดินนะครับ แล้วก็ยิงขึ้นฟ้า นี่ ไม่ยังไม่ยังไม่ต้องจับไอวอลนะ ใครไปดูก็ไปดูนะครับ อี พี หนึ่งต้องไปไล่ดูก่อนนะ ใครที่จะเล่นสามนิ้วตามพี่นะครับ ต้องไปดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง คลิปนี้คือ อี พี สามนะครับ ก็คือการตั้งไอวอลนะครับ ก็คือ สไตล์แบบพี่เลยละกัน ตั้งแบบคอม โอเค อันนี้ครับ อี พี สอง ก็คือการวางเป้านะครับ วางไว้ที่อก แล้วก็วางในหัว แล้วก็ลากตัว J แล้วก็เสริมในการแบบยิงงัด งัดลากขึ้นฟ้าแล้วดึงอ่ะ ดึงขึ้นซ้าย ดึงขึ้นขวาอย่างเงี้ย ใครอยากพิ้วก็ดึงลงขวา ใครอยากเท่ๆหล่อเท่ก็ดึงซ้ายแบบแบบเนี้ย นะ นะ ประมาณนี้ โอเค วิธีการ การตั้งไอวอลก็ง่ายๆเลยครับ ก็ เวลาเราเดินนี้ปุ๊บยิงขึ้นฟ้าปุ๊บกดไอวอลกดนั่ง นิ้วชี้กดไอวอล แล้วก็นิ้วชี้กดนั่งนะครับ มือขวานิ้วโป้งขวากดเดินตามปกติค้างไว้ นี่ประมาณนี้ ได้หมดนะครับ เนี่ยออกซ้ายออกขวา นี่ออกออกแบบคอมก็คือแบบนี้ เห็นไหมนี่คือออกแบบคอมนะครับ เอา โอเค พี่ถนัดแบบคอมมากกว่านะ ออกออกแบบนั้นอะมันสามารถ snap ได้ด้วย อ่ะเดี๋ยวให้ดูการ snap นะครับ ก็คือ โป่ง โป่งโป่งนี่วันนี้ ถ้าใครอยากให้เปิดนิ้วนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ละกัน ขอสัก กี่ไลค์ดีนะห้าร้อยไลค์ละกันนะ คลิปเนี้ย อืม โอเคปะ ใครที่ฝึกใหม่ๆนะครับ การใช้นิ้วชี้กดก็ ตะคริวก็จะขึ้นนิดหน่อยนะ เออ ก็ประมาณนี้แหละ ดูดูเอา โอเคมาครับคุณผู้ชม สำหรับแพทนี้นะครับ คือการตั้งยังไงให้ชิดตัวมากที่สุดก็คือ คือการแบบ เห็นไหม เราใช้ปุ่มยิง ยิงขวาครับ ลากให้สุดพื้นก่อนนะ แล้วเรากดตั้งเห็นไหม แล้วเราค่อย ค่อยหันซ้ายหันขวานะ เพื่อที่จะ เนี่ย ดู นี่ครับ พอเรากดตั้งปุ๊บ แล้วเราค่อยบิดออก ประมาณนี้ ยิง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูปุ่มยิงซ้ายก่อน ปุ่มยิงซ้าย ปุ่มยิงซ้ายอยู่ไหน เดี๋ยวให้ดูก่อนละกัน นี่ ปุ่มยิงซ้ายพี่อยู่ตรงนี้นะ มันก็จะลกๆหน่อย โอเคปะ แล้วก็ สำหรับใครที่จะตั้งปุ่มตามพี่นะครับ ก็ให้ฝึกก่อนนะครับ แล้วค่อยไปแบบ ไปยิงกับเพื่อนอะไรเงี้ย เนี่ยยิงขึ้นฟ้า เดินลากตั้งเงี้ย จะออกซ้ายออกขวาก็ได้ แต่แต่ออกทางเนี้ยเท่สุด ออกขวาก็เหมือนคอมแบบที่กูตรงกูตู่เล่นอะไรเงี้ย ก็จะประมาณเนี้ย แล้วก็ถามว่า อ่ะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ให้คุณยมวัดไอ้นี่ก่อน ไอวอลไอ้นิว เอาไอวอลมานี่นี่ นี่ ไอวอลงูกับไอวอลชิบะนะ ดูเดี๋ยว เฮ้ย เท่ากันนะ เท่ากันไหม เท่ากันนะ แต่ดูเอฟเฟกต์อลังการนะครับ ใครอยากไปสุ่มก็ไปสุ่มนะ ออกง่ายนะครับ ไอวอลนี่ออกง่ายสุดละ โอเค ยิงฟ้านั่งตั้ง แต่ยืนตั้งนะครับ ก็ ยืนตั้งก็ได้ แล้วแต่นะ ใครที่ฝึกใหม่นะครับ แต่ว่าการนั่งตั้งเท่สุดครับ เห็นปะ เดินค้าง ลากค้าง ทุกอย่างคือนิ้วโป้ง เอ้ย นิ้วชี้ นี่ ประมาณนี้ โอเค โอ้ยครับ อ่ะ อย่าลืมนะ คลิปนี้ต้องดูให้จบนะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นไฮไลท์แล้ว แต่พี่จะบอกทุกคนว่า ทำไมพี่สอนน้อยใช่ไหม เพราะว่าพี่สอนมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้ว มันรวมกันได้ มันรวมเป็นช็อตเดียวกันนะ โอเคปะ
Why you always in a mood? Fucking around not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why you shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Can be cuffed, but she trying to arrest me. Lying to impress me, dying to forget me. I can keep singing all my songs for ya. You keep on ringing me, goes on and on. Can't seem to figure out what's wrong with ya. Checking your temperature thermometer. Seems like lately you're cold, go crazy. Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Fucking around, Not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Fuck on no Chanel, super pretty, chillin' body, she just she can tell. Make it feel like I'm from heaven, but I still put up through hell. Wasn't bad, but I was bad. I'm always rock the way that rock. Real didn't mean me well. Told her to call my phone with all that nice shit. Double C's on the back of the ice shit. Getting to me right now is highly likely. 'Cause I still remember the days when people like you don't like me. Seems like lately you're cold, go crazy. Why you always in the mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.